สวัสดีครับร้าน Alcolab นะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตการใช้งานนะครับ เครื่องวัดแอลกอฮอล์ตัว AT หนึ่งแปดแปด นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ใช้แบบใช้งานเบื้องต้นนะครับผมเป็นเซนเซอร์ Semiconductor นะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ คนไม่เยอะมาก ซื้อไปสุ่มตรวจหรือใช้งาน เฉพาะหน้านะครับ หรือว่า ใช้งานใน บริษัทขนส่ง หน่วยฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะครับ ที่คนไม่เยอะมากนะครับ หรือใช้ส่วนบุคคลก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเครื่องรุ่นนี้ทำงานยังไงนะครับผม ก่อนอื่นก็ลูกค้าจะได้รับเป็นตัวเครื่องวัดนะครับ กับกล่องนะครับ ของแท้นะครับ ตัวนี้ มีหลอดนะครับ หลอดก็จะมีให้ห้าหลอดนะครับผม ตัวเครื่องก็วัสดุทำจากพลาสติกนะครับ แต่ว่าการประกอบค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ ตัวนี้จะได้รับมาตรฐาน ซี อี และ เอฟ ซี นะครับ อาร์ โอ เอช นะครับผม มี serial ตัวนะครับผม เครื่องนี้จะใช้แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ นะครับ แนะนำใช้เป็นถ่าน alkaline นะครับ ก็วิธีใช้งานก็เปิดฝานะครับ เดี๋ยวทางผมจะใส่ถ่านเข้าไปนะครับ นี่ สองก้อนนะครับ โอเค ทีเนี้ยก็ปิดฝาถ่านนะครับ กดเปิดก็กดปุ่มเปิดสองวิ ตัวนี้จะเป็น cool down นะครับ มันจะนับถอยหลัง ยี่สิบ วินาทีนะครับ อันนี้ต้องรอนะครับ ก็ทุกทุกการเป่าจะมี cool down ขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัววัดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไฟแสดงผลนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานไม่ยากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ เป่าลมเข้าช่องด้านซ้ายนะครับ แล้วออกลมจะออกทางช่องด้านขวา มีฟิล์มกันรอยให้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นรอยง่ายนะครับผม ขนาดกำลังดีครับ หยิบจับกระทัดรัด มีลำโพงด้านหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเป่ากันนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ไม่ยาก เครื่องนี้จะมีตัวตรวจวัดลมหายใจนะครับ ต้องเข้าไปเพียงพอนะครับ เครื่องที่จะรันต่อนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป่านะครับ โอเค พอขึ้นโบรเนี่ยให้เป่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หลอดสาธิตของที่ร้านนะครับ อ่า พอเราเป่าลมหายใจเข้าไปเพียงพอนะครับ เครื่องจะมีเสียงเตือนนะครับ ไฟเขียวคือปลอดภัยนะครับ แล้วก็หน่วยวัดนะครับ กดอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนหน่วยนะครับ ให้อยู่ในหน่วยมิลลิกรัมนะครับ ก็แค่นี้ครับ เรียบร้อยเลย ครับใช้งานง่ายครับ มีไฟบอก อ่า โอเค ดับ เรารันต่อ เปิดใหม่ เนี่ยครับ ก็จะมี cool down เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานก็วนไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างผลค่อนข้างแม่นยำนะครับผมก็ถ้าจำนวนคนของลูกค้า หรือ user ลูกค้าไม่เยอะมากนะครับ ประมาณห้า ห้าคน สิบ คน ยี่สิบ คนเนี่ยครับ ก็พอใช้ได้ ก็จะ cool down อย่างเงี้ยครับ สิบ วิ ยี่สิบ วินะครับ ประมาณ พอ cool down หมด ไฟไฟเขียวขึ้นก็เดี๋ยวเราทำการเป่าเลยนะครับ เป่าลงไปในช่องนี้ ใช้หลอดเป่านะครับ ใช้เป็นหลอดดูดน้ำก็ได้นะครับผม ก็เสียบเข้าไปแล้วเป่า เป่าก็ประมาณ สาม วินาทีขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมสาธิตอีกรอบนึงนะครับ อ่า พอมีเสียงก็เรียบร้อยครับ ผลขึ้นเลย นะครับ กดเปลี่ยนหน่วยนะครับ มันจะมีหน่วย เป็นเปอร์เซ็นต์แบกนะครับ แล้วก็มิลลิกรัมนะครับ ตั้งอยู่ในมิลลิกรัมแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ไฟเขียวคือปลอดภัยนะครับผม ครับ การใช้งานการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดได้เลยนะครับผม แบตเตอรี่ชุดหนึ่งก็ใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ ก็โอเคครับ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับที่ร้าน แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับผม ไม่แพงมาก มีประกันให้ หก เดือนนะครับ เราสนใจสินค้าก็ลูกค้าเข้าเว็บ Alcolab ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีฝ่ายขายดูแลบริการนะครับ สินค้าจะมีเนี่ยครับเป็นตัวเครื่อง